อุ้ยพี่สวยจัดตอนนี้
ต่อได้นะ แต่ลูอี้แม่งออก
ช่วยพี่ประคองได้
ไปแล้วกัน ดีอยู่นะ
The lion within is restless.
Your team's turn to pick.
ตัวอะไรไหววะ
ไม่รู้ว่าพี่แบนฟอร์เรนไปแล้วอะ ตัวอะไรป่า
คนยาว ที่ทีมไหนใน APL ครับความจริงใน APL มักเชียร์ APL เหรอนะ APL มันคือลีกอะไรลีกไต้หวันเนาะ อ๋อ APL ที่มันมี ลีกไทยแล้วก็ผสมกับลีกไต้หวัน ลีกอื่นใช่ปะ เชียร์
ที่มันแข่งกันอยู่อะพี่
อ๋อ เชียร์ฮารอนนะแต่ตอนนี้0-2เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องขยับทีมเชียร์ละ <laughs> โอ้ยไอ้นี่มันดีหน้าป่าว่ะ ลุงจะเอาให้ได้เลยดิ ต้องบอกว่าจะโดนให้ได้เลยใช่ป่ะ Bboss อ่ะ คุณหนึ่งใจส้มนะครับเดี๋ยวเล่นก่อนนะ คนหนึ่งละ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
กอประมาณ150ครับยังไม่กอครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Power suit fully charged.
สกิตตาติดแล้วครับ นี่มันตาที่สองครับ ตาแรกแพ้ไปตาหนึ่งนะ
This is it! There's more to being a hero than just superpowers.
มุมนั้นเป็น ออกให้
เฮ้ย
พี่
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เฮ้ยมันปิดล่างแล้วเพื่อนมันปิดล่างแล้ว ออกไม่ได้ออกได้ปะออกได้ใช่ปะกูซอนนะเว้ยมันยิง
พี่ขอฆ่ามันได้ปะเดี๋ยวตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เอา เล่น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 ดิเล่นดิ
Soon, you'll find out just how powerful.
โอ้
แย่ป่ะพี่
Defeated. You have defeated an enemy.
โดนเด้ง
An ally has been defeated.
ถ้าเมื่อกี้รู้ยิงไม่ตายอ่ะ
กูกำลังจะ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ไม่ได้มันติดขีป่ะ
Time for a quick break.
ได้นะเมื่อกี้แม่งกูควรจะได้
Staying calm is the key to winning.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Power suit fully charged.
Slayer has been incredible!
Power of the lion!
โอ้ยกลางแม่น้ำเลย
รอดยากว่ะ
An ally has been defeated.
I've mastered my power, but some are just at the mercy of theirs.
ไปมังกรไปมังกรมาไปมังกรไม่ได้ไปลงล่างนะ
Dragon has been defeated. The Iron Defense Line has disappeared. Send in the Ballista.
This is it!
เล่นกลางเลยพี่เล่นกลางเล่นกลางเล่นกลาง
Our Dragon Lane Tower is under attack.
An enemy has been defeated.
รอดูอยู่รอ มันขวดมันตาย
ซ้ายมา
You have been defeated.
จิ้ม
Our middle lane tower is under attack.
แลกบนเลยเหรอไม่มา
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
Minaho nathaparin inapanin.
Beware of the brush.
This is it! Staying calm is the key to winning.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
โซโล่อยู่ล่างแต่ว่ากู
Only the weak travel in herds.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate. Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
อุ้ยพี่สวยจัดช็อตนี้
Double kill.
ต่อได้นะ
Triple kill.
นี่พี่มา
That's called a hat trick.
เท่ในช็อต นี้
Nice assist.
ใช่จัด
แก้หน่อยแก้หน่อย
Nice assist on Slayer.
Slayer has been defeated.
Power of the lion!
ไอ้เหี้ยลูอี้แม่งออก
เฮ้ยพี่ถอดพี่ถอดผมมาเอาเลยพี่
An ally
เฮ้ยผมพายผมพาย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Retreat.
Time for a quick break.
Our Slayer Lane tower is under attack. Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
Those with poor skills will never win.
เอ้ยบีบโม่ค่อยๆต่อค่อยๆต่ออย่าเพิ่งยัดมันทำอะไรอ่ะไอ้พุ่มเหรอ
Holy Dragon
พี่วางคนมาข้างหลัง
ดูดูดู
เฮ้ยมันอัดมั่วมันอัดผม
Been defeated. An enemy has been defeated.
ช่วยพี่ประคองได้นะพี่
Let me show you what MVP means.
พี่ลี
ตัวผมมันตีคนเดียวไหวเปล่าวะเหมือนคาเฟ่จะไปเล่นล่าง เฮ้ยไวอยู่
Destroyed a tower.
ไวมากด้วย
ไปไปไปว่ามันเก่งอยู่เลือดแรงอ่ะ
Dark Slayer has been defeated. Dark Slayer has been summoned.
This is it!
ผมเชื่อมกลางให้
There's more to being a hero than just
พี่ออกอโพคาลิปบ้างไหมออกครับออกเกมที่พี่จนนะต้นเกมแล้วแบบเบิร์ดใครไม่ตายแล้วอะถ้าพี่จนมากๆพี่จะไปออกอโพคาลิปนะแบบต้นเกมดู0-2 0-3อะ
เอ้ยเอ้ยบนไม่ใช่เหรอกลางแหละ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
You'll find out just how powerful
Our Slayer
พี่มาระวังมันฟิกกัดแรก
Tower has been destroyed.
หน้าด้านล่างนะ
มันเสียเรียกแล้วอ่ะต้องบังคับกลับนะถ้าไม่กลับก็ ไม่ได้กลับแล้วนะ
ไม่กลับแล้ว
แต่ว่าเราเล่นกับเวฟไม่ได้ไอ้ยกลางเข้านี่หว่า
Time for a quick break.
Your tower has been destroyed.
คุ้มแล้วคุ้มแล้วพี่
ผมแล้วถอยแล้วปะ
Destroyed a tower.
เฮ้ย ใครทำอะไร ใจเย็นๆเลย
เห็นด้วยว่ากด3อยู่ครับ
Staying calm is the key to winning. Time for a quick break.
มีฟิกอยู่นะ
แนมโบพอดี เดี๋ยวมันเลย อยาไป
เราเล่นด้วยกันได้ปะ
I play by the rules during the match, but when carrying out justice, I go off book.
ไอ้ฟอสเรียบร้อย
An ally has been defeated.
โดนจัด
An enemy has been defeated.
พี่ฟอร์ดเล่นถูกอะพี่แต่ผมน่าจะไปกับพี่ว่ะผมเคยจำได้อยู่ว่ามันต้องดักลุยป่าออก ผมไม่ได้ไป
เมื่อกี้มันไอ้นี่เดี๋ยวดิ ดักสวยแต่ว่าคนเดียวดิ
แต่คนเดียวไม่น่าใส่
<laughs>
An ally has been defeated.
เพื่อนแรกล่างอะน่าจะได้ป้อมล่างอะ มันเข้าหลุมวามนะเพื่อนมันกลับมา
โอ้ย
เฮ้ยอย่างนี้ได้ล่างอยู่พี่ไม่เป็นไร
จะขัดว้าไปดิเมื่อกี้แม่ง
Your team has destroyed a tower.
ถือว่าได้ขับแต่ก็ตายแรกป้อมไปได้เฮ้ยพี่ถ้ามันตีมังกรเราเปิดคลองสวนก็ได้นะพี่
Respawn.
เหมือนลูอี้วิ่งมาของมาเอ้ยพี่ฟอร์ดน่าจะได้นะ
Keep an eye on Slayer.
พี่ลืมกดฟิกก็พี่
เฮ้ย ตั้งสเปซ
โอ้ย
เฮ้ยเราคนน้อย ทิ้งไอ้เหี้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะว่าโอเค
An ally has been defeated.
Break is over.
เฮ้ยเฮ้ย สไลด์สไลด์มั่ว
My turn again.
เพราะเราสองตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยผมยกไม่โดนฮายาวะ
An ally has been defeated.
โอ้ตายมัน พี่ พลาดวะ
Enemy double kill.
ยกโดนโตโร่ ไหลเลย ผัดกันตาย
น่าจะต้องแรกเลยเลย
Has been defeated.
ถ้าเมื่อกี้เราไม่โยนกันแล้วเราได้คองเนี่ยแล้วเราไปเล่นกับเวฟดีๆได้สามทาง
<laughs> ใช่ คลิปมันก็ได้มันพันยิงมังกรนะเมื่อกี้
โอ้ my god
ตามแล้ว 2,000
Menchong Horen E Wing.
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย
เฮ้ยพี่อีกแล้ว
ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
Our base tower is under attack.
พวกแล้วเหรอตัน นี่มันเสียเรียกอะมันกลับมาใหม่บวกได้มันไม่มีรีแล้วเรียก
Been destroyed.
Our base tower is under attack.
ยกต้นตัวหลังนะผมเจ็บอ่ะ
Your tower has been destroyed.
ขึ้นมาเดี๋ยว
Our base tower is under attack.
พี่เสียงติ เฮ้ยกลับบ้านมาก่อน
There's more to being a hero than just superpowers.
Keep an eye on our Sage Golem.
น่าจะเวท ซ้ายอยู่
Keep an eye on our Sage
ไม่ใช่เวทด้วย เฮ้ย
ตาย
ตายแล้วพี่ไปอยู่
Enemy onslaught.
ผมช่วยครับเฟนี่โดดอันนี้ไม่ติดว่ะ
ระวังเลยนะป๊อก
An ally has been defeated.
อุ้ยชิบหาย แล้ว ไฟนี้เล่นไม่สวยเลย
Shut down.
ผม ได้แค่หายา
Enemy onslaught.
นี่ยังไม่โดนไบรอนไม่งั้นได้สองตัว เวฟไกลอยู่อะน่าจะเกิดทันอยู่พี่ไอยพี่มาเกิดคนแรก
พี่เห็นลงหมดพี่นึกว่าจะบีบมัน บีบมามัน
เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนใกล้เกินแล้ว ไอ้คลิปที่จะถึงอะเลือดน้อย
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle. Our base is under attack.
พี่ไม่เข้านะพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร มันจะวาร์ปลงมานะพี่ กันง่ายกันง่ายกันง่าย
Your tower has been destroyed.
อ้าว ไป
You have been defeated. Enemy bloodbath. An enemy has been defeated.
เว็บบนกับเว็บกลางใกล้มาแล้วกลางมาก่อนบนจะถึงแล้ว
ตายโลจัด ปรับความตรงข้ามนักแข่งเก่า
โอ้ my god
ใช่ครับรู้จักครับ Bboss
ขี่ไปแล้วซ้ายมือ
ลองรอดาร์ลีดาร์ลี
Menchong Horen E Wing.
หลับว่ะพี่
Enemy dominating.
This is it!
น่าจะยื้อได้อยู่นะเตะบอล อุ้ยเกียร์กลางหมดเลย เตะบอล
Staying calm is the key to winning.
แล้วกาเฟโดน กาเฟโดนอัด
ตายไหม
An enemy has been defeated.
แต่กาเฟยังไม่ตายเลย
Has been defeated.
จนถึงตอนเนี้ยพี่ยังไม่ตายเลย
Kill.
เฮ้ยพี่ฟอร์ดเอา dark เลยพี่เรียกกดรวมกลุ่มเลยพี่เรียกเพื่อนไปเรียกเพื่อนไป
Enemy.
Base is under attack.
สวยจัด วัดกลางได้นะพี่มันเหลือคนเดียวชนะแล้วเนี่ยตรงกลาง ผมกันมันลอยบนไม่ได้แล้วผมทำไปแล้ว ลุยนี่หว่าลอยไง ไปเลย อะไรเนี่ย วัดกับบ้านไปแล้วพี่
Power suit fully charged.
Ultimate.
มันมาจับคาเฟ่พี่นะมันคาเฟ่มันไม่ตายอ่ะ เลยไฟชนะเลยเสียมันกดหมดแล้วอ่ะ
มัน เอาโยนนะดิไม่ไปน่าจะไปนานแล้วนะตรงนี้น่าชนะมานานละ โยนจัด
แต่ตัวอัดคาเฟ่เอก็น้อยอยู่นะพี่แค่ไบรอนแล้วไบรอนเข้ามาแล้วไม่ตายก็หมดแล้ว